ศึกมวยรอบปูนเสือพี่
ต่อยอาทิตย์นี้ครับเป็นไงบ้างพี่ความพร้อม
ก็อาทิตย์นี้ในเรื่องของขุนศึกนะครับเราก็เป็นรองนะครับเป็นรองในเรื่องของ วิธีการต่อย เป็นรองในเรื่องของสรีระเป็นรองในเรื่องของชื่อนะครับเป็นรองในเรื่องของชื่อ แต่ถามว่าในเรื่องของกระดูกมวย นะครับกระดูกมวยหรืออายุพูดง่ายๆว่าอายุเนี่ย ผมก็เชื่อว่าเราก็ไม่ได้เป็นรองนะครับแต่เราเนี่ย ต่อยในเวทีเมืองกรุงน้อยกว่าแค่นั้นเองก็ทำให้คนเนี่ย รู้จักน้อยกว่าแต่ถามว่าการต่อยน้อยกว่าเนี่ย คุณภาพในเรื่องของการต่อยเนี่ยถามว่าคุณภาพเกือบ 100% นะครับคุณภาพที่ออกมาเนี่ยเกือบ 100% ดังนั้นเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยมันก็ ถือว่าก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้ว่าตอนแรกเราอาจจะมีความกังวลว่าเป็นมวยภูธรมวยบ้านนอกเนี่ยแล้วเกิดมาต่อยในเวทีเมืองกรุงเนี่ยก็อาจจะยังติดในเรื่องของ ใหม่กระดูกไม่ถึงเขาแต่พอผลสุดท้ายแล้วเนี่ยก็พิสูจน์ให้แฟนมวยได้เห็นแล้วว่าต่อยมาแต่ละไฟต์เนี่ย ก็ไม่ได้เป็นสองรองใครนะครับไม่ได้เป็นสองรองใครในมวยรอบนี้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าคนอาจจะ เห็นในเรื่องของภูมิใจไทยเขาต่อยมาเยอะกว่าต่อยมากรุงเทพ นานแล้ว 3-4 ปีแล้วแต่เขาไม่เคยเห็นเราแต่ในเรื่องของอายุเกณฑ์อายุนะครับกระดูกอะไรผมก็มองว่า สู้ได้แล้วก็ ต่อยง่ายด้วยครับต่อยง่ายเราอาจจะมีจุด อาวุธเด็ดๆที่ สามารถพลิกสถานการณ์ได้หรือพลิกเกมได้ก็มั่นใจครับ
ภูมิใจไทยเนี่ยชื่อดีกว่าเพื่อนเลยนะทำไมพี่มองว่าต่อยง่ายนี่คือพี่เจอไฟต์แรกกับภูมิใจไทยถูกไหม
คือในส่วนของภูมิใจไทยเนี่ยเขาเป็นมวย เดิน fighter นะเดิน fighter
ถ้าเดินต่อเดินนี่คือเข้าทางเข้าสู่กัน
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นมวยฝีมือทำให้เราต่อยยากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่า สรีระเราเสียเปรียบเพราะโดยธรรมชาติไปยืนคุมโดยไม่ออกมาสู้เนี่ยกว่าเราจะเข้าถึงตัวมันก็อาจจะยาก แต่ถ้าเกิดต่อยในลักษณะของเขาที่เขาต่อยมาที่เราเห็นฟอร์มนะครับว่า ต้องออกมาขยันออกอาวุธกันเพื่อ การออกอาวุธก็คือการได้คะแนนนะครับดังนั้นถ้าเกิด ขยันมาสู้ก็คงสนุกนะครับคิดว่าคงสนุกเพราะเราก็ คิดว่านอกเราก็ไม่แพ้นะครับนอกเนี่ยเราไม่แพ้อาวุธหนักแรงหรืออะไรกับสองก็คือใน เข่าในเนี่ยเราก็ไม่แพ้นะครับ ถามว่า จะแพ้หรืออะไรเนี่ยก็อยู่ในเรื่องของ สภาพแวดล้อมแล้วทรงมวยเหลี่ยมมวยเหมือนเราทำ3ทีก็ทำทีเดียวอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ ถ้าเกิดแพ้น่าจะแพ้ตรงแค่นั้นแต่ถามว่า ในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของ กระดูกเนี่ยผมมองว่ายังไงเราก็ไม่แพ้ครับไม่แพ้แล้วมั่นใจว่าเราน่าจะทำมันได้ดี
พี่มองยังไงกับประเด็นนี้ มีคนบอกว่าแหมขุนศึกน่าจะอยู่สายนู้นมากกว่าเพชรสังวานสลับตัวกัน เพราะรูปร่างจะได้ กับฉลามดำได้กับเกาะเต่าได้กับไทยคนละ
คือในมุมมองเนี่ยก็ถือว่าเป็นความโชคดีผมมองว่าเป็นความโชคดีที่เราอยู่ในสายนี้
เฮ้ยเขาสูงนะสายเนี้ย
เพราะว่าเจอแต่ มวยสูงๆใหญ่ๆ
ครับ
ซึ่ง3ไฟท์ ที่ผ่านมาเราก็เจอแต่สูงๆใหญ่ๆซึ่งเราก็ชนะแต่สูงๆใหญ่ๆมามันก็อาจจะเป็นโอกาสดีในจังหวะของเราที่ในรอบปีนี้ในรอบมวยปูนเสือครั้งนี้ที่เราได้ เจอแต่ความ สูงใหญ่แล้วเราก็ชนะมา ตั้งแต่ไฟต์แรกชนะน็อกมาแล้วก็กับเดชภาคินก็มองก็ไม่น่าแพ้แล้วก็ไฟต์3ก็ชนะช่างทองมาดังนั้นเราก็เจอแต่สูงๆใหญ่ๆยาวๆถ้าเกิดเจอตัวเท่ากันอาจจะต่อยยากก็ได้ทำให้เรา ออกอาวุธเข้าเป้ายากก็ได้ก็คิดว่าเป็นความโชคดีเลยทำไป คิดในแง่ดีครับ
114เต็มเวทยังพี่
ตอนนี้114ก็ลดประมาณ4กิโล4กิโลกว่าก็เต็มเวทพอดีครับ ร่างกายก็ดีวันดีคืนแล้วก็ สภาพจิตใจก็ดีวันดีคืนนะครับในเรื่องของ การเล่นเชิงในเรื่องของการปล้ำก็ให้มวยใหญ่ๆพวกแหลมสิงห์พวกเจ้าเสือใหญ่นะครับเล่นเชิงเนี่ยเพราะเรารู้อยู่แล้วแล้วก็ผมก็เป็นคนคุมในเรื่องของการเล่นเชิงเองการออกอาวุธเอง ดังนั้นถามว่าถ้าเกิด ตรงจุดนี้เนี่ย เราไม่สู้หรือ ประสบการณ์หรืออะไรกระดูกมวยไม่ถึงนะครับเราเนี่ยเราอยู่วงการมวยเรารู้เราการทำมวยเนี่ยว่าเด็กเนี่ยเขาทำได้ดีแค่ไหนดังนั้นทั้ง ในเรื่องของความตั้งใจระเบียบวินัย เรื่องของอายุตัว แล้วก็เรื่องของวิธีการฝึกซ้อมเล่นเชิงปล้ำปล้มทุกอย่างค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับก็เลยมั่นใจว่า ต่อยได้ทุกตัวครับ ต่อยได้ทุกตัว
แรกๆเข้ามา112ชกได้ด้วยซ้ำ น้ำหนักน้องขึ้นมากี่โลอะพี่
โอ้ตอนจากแรกๆเนี่ย52กิโลกว่า53 นะ
ตอนนี้ 55เต็ม
ตอนนี้55ก็สมบูรณ์ครับสมบูรณ์มาก แล้วก็เด็กก็มีความมั่นใจมากก็ต่อยเริ่มต่อย ถูกวิธีในเวทีเมืองกรุงครับก็มั่นใจว่าคู่นี้สนุก
ยังเอาละลานมาช่วยสอนหมัดให้น้องหรือเปล่าครับ
ก็สอนตั้งแต่เริ่มแรกครับ น้าลานก็มาสอนตั้งแต่เริ่มแรก
ตอนนี้ยังมาอีกไหมครับ
ตอนนี้ก็ ไม่ได้ให้มาครับตอนนี้ก็เลย ก็ปรับกันเองอะไรกันเองก็มาปรับพื้นฐานกันเสร็จแล้วก็เลยก็เดินหน้าต่อ แต่คิดว่าสนุก
เป็นรอง เป็นรองแต่คิดว่าสู้ได้ สนุก
คิดว่าสนุกครับมั่นใจด้วยครับ มั่นใจว่า ตัวใหญ่คงไม่พลาดเป้าแน่
เออ
เงี้ยคิดว่าถ้าเกิดตัวเล็กๆแล้วหนีๆบางทีมันก็ต่อยยากมันต่อยไม่โดนนะ
ถ้าชื่อในกรุงเทพคนจะคุ้นภูมิใจไทยเนาะแต่ถ้าเทียบกระดูกต่อกระดูกเนี่ย
ดังนั้น แต่ถ้าเกิดว่า ออกมาสู้กันเนี่ยเป้าใหญ่ๆเราก็น่าจะทำงานได้ง่ายครับ
คือเจอตัวใหญ่จนชินละตอนเนี้ย
เจอจนชินแล้วครับ แล้วก็คิดว่า ในส่วนของตัวของน้องเขาเองเนี่ยก็มีจุดอ่อนให้เราได้เห็นอยู่ในหลาย ไฟต์นะครับในจุดอ่อนในหลายไฟต์ในเรื่องของ มีแกว่งบ้างอะไรบ้างอะไรพวกนี้ก็มองว่าเราก็ มีช่องที่จะชนะได้มันพูดง่ายว่ามีช่องที่จะชนะได้ก็ทุกไฟต์พูดง่ายว่า
โอ้
ทุกไฟต์ของขุนศึกเนี่ย การวิจารณ์เนี่ยเรา ก็ไม่เคยชนะใครเขาแต่เราก็ชนะแล้วเข้ารอบมาได้เนี่ยก็ถือว่าก็เป็นบทพิสูจน์ในเรื่องของวิธีการต่อยของเรานะครับก็เป็นบทพิสูจน์ว่า ทุกคนก็เริ่มรู้จักแล้วแล้วก็ต่อไปก็เชื่อว่าเป็นมวยเอกหรือเป็นมวยแม่เหล็กของเกียรติเพชรอยู่แล้วมั่นใจมาก
ใน8คนที่ว่า